แมทนะคะก็บอกว่าก็อยากจะเปลี่ยนแนวที่ตัวเองเล่นบ้างนะคะ ส่วนมากละครนี่ก็จะเป็นแนวแบบว่า แก่นเซียว อยากจะมาเล่นแบบว่าไทยๆนะคะ แนวพีเรียดหวานๆบ้าง ล่าสุดเนี่ยฝันเป็นจริงเลยนะคะ พี่ปิ่นณัฐนันท์เนี่ยก็เตรียมจะจับน้องแมทเนี่ยมารับเป็นแม่หญิงลำดวนประกบกับคุณเจมมานะคะ ในละครเรื่องข้าบดินทร์แต่ว่าละครเนี่ยยังไม่ทัน fitting เลยนะคะ เชื่อไหมว่าน้องแมทแค่มาลองชุดไทยเฉยๆนะก็โดนคอนวนิยายเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย น้องแมทก็บอกว่ามีทั้งตำหนินะคะ ว่าไม่เหมาะลูกครึ่งเกินไปห้าวแก่นเกินไป น้องก็เลยวอนขอโอกาสพี่ๆคอนิยายนะคะ ที่ชื่นชอบเรื่องนี้เนี่ยเปิดใจรับ แล้วตัวเองเนี่ยจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งข้าบดินทร์ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันถล่มทลายอะไรเงี้ย ก็อยากให้กำลังใจ ทั้งแมทแล้วก็น้องพี่เจมส์นี่ขนาดยังไม่ได้ fitting เลยค่ะ แค่ไปลองชุดลองผมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เชิงลบซะทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ามันจะได้เหรอด้วยหน้าที่เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แมทก็พยายามเต็มที่คือต้องไปย้อมผมให้เข้มขึ้นต้องใส่จะหาคอนแทคเลนส์สีดำอะไรเงี้ยแมทเข้าใจนะว่านักอ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบแฟนนิยายเขาต้องแบบเขาวาดฝันมาอาจจะค่อนข้างห่างไกลกับตัวแมทอะไรเงี้ยแมทก็เลยไม่อยากทำให้เขาผิดหวังแต่แมทก็จะขอรับปากว่าแมทจะรับผิดชอบบทนี้แบบให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยจะไม่ทำให้แฟนนิยายผิดหวังแล้วแมทเชื่อว่าแฟนละครก็คงให้กำลังใจแมทด้วย
อืม